เพื่อนๆสวัสดีนะคะ วันนี้เรามาเยี่ยมคนไข้ที่นครสวรรค์และพอดีเพื่อนที่ร่วมเดินทางก็คือ เนาะเขามาไหว้พระ ก็เลยแวะเข้ามาไหว้พระกันที่นี่ค่ะ ดูทิวทัศน์เมืองนครสวรรค์ค่ะเพื่อนๆจากมุมสูงนะคะ วันนี้เราอยู่ที่วัดเขาคีรีวงศ์ จังหวัดนครสวรรค์นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆสวยงามไหม ข้างหน้ามันเป็นแม่น้ำแต่ก็ไม่ทราบนะคะว่าเป็นแม่น้ำอะไร นี่สวยงามมากมุมสูงเมืองนครสวรรค์ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆกันนะคะ นี่ที่เห็นนี้เป็นทางขึ้นนะคะทางที่ขึ้นเขามา รถขึ้นมาได้นะคะเพื่อนๆนี่เห็นไหมคะ รถขึ้นมาถ้าเดินมาก็คงไม่ไหวนะคะ2 กิโลเนาะ เนี่ยค่ะ นี่เป็นลานข้างบนโน้นอันนี้เรายังไม่ได้ไปดูเนาะลานโน้นยังไม่ได้ไปดู ทิวทัศน์สวยงามนะคะเพื่อนๆแต่ร้อนมากเลย อันนี้เป็นพระบรมสารีริกธาตุนะคะเพื่อนๆ ซึ่งอยู่ยอดบนสุดเลยค่ะ ด้านข้างมีแม่ขาวด้วยเราเลยไม่กล้าเข้าไปรบกวน อยู่ด้านหลัง สวยงามมากเลย นี่ค่ะเข้ามาถ่ายให้ดูใกล้ๆอีกหน่อยนึง ทางที่รถขึ้นมาไหว้ นะคะทางยกขึ้นมาไหว้พระข้างบนนะคะ แต่อันนี้บริเวณรอบๆสถานที่แห่งนี้มุมสูง เมืองนครสวรรค์ค่ะเพื่อนๆ สวยงามไหมเอ่ย นี่ เห็นไหมคะรถขึ้นมาทางคดเคี้ยว เขาทำทางได้สวยงามมากเลยไม่ชันนะ ไม่ชันนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ รถขึ้นมาได้ก็จะมีคนขึ้นมาเที่ยว มีคนมาขึ้นมาไม่ขาดระยะเลยข้างบนก็มีอาหารนะ มีอาหาร มีเครื่องดื่มค่ะ นี่ค่ะสวยงาม นี่ภาพความสวยงามของภายนอกนะคะเเพื่อน นะคะ สวยงามมาก วัดเขาคีรีวงศ์ที่นี่เป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุนะคะ ร้านกาแฟที่นี่ค่ะอร่อยมากเพื่อนๆ ขนาดน้องก็บอกกาแฟจะหมดแล้วนะอันหน้าแก้วสุดท้ายก็ยังเข้มถึงใจค่ะบนเขาวงนะคะ